มาเช็คเครื่องก่อนส่งกัน อันนี้ก็เป็นเครื่องสักไร้สาย นี่หน้าตาดูดีมาก เครื่องทุกเครื่องนะที่สั่งกับมิมไปอะมิมจะมีการเช็คก่อนนะว่ามันติดหรือเปล่า อุปกรณ์ครบหรือเปล่า ในกล่องมันเป็นมายังไง เครื่องมันใช้งานได้ปกติไหม เพราะว่ามันจะมีบางทีที่ถ้าเราเช็คไม่ละเอียดอย่างเงี้ย ตอนที่เราส่งไปอ่ะ เผื่อมันเกิดปัญหาตอนที่แบบเราเปิดรับหรือเราใช้งานอ่ะ ลูกค้าจะหงุดหงิดมาก พอตอนที่มิมจะส่งให้ลูกค้าแต่ละทีนะมิมก็จะต้องเช็คแบบละเอียดทุกตัวไม่มีตัวไหนที่ไม่เช็คนะ แต่ว่าถ้าไปถึงลูกค้าแล้วแบบมันมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยสามารถทักมาบอกมิมได้ตลอดเลยนะ เพราะบางทีมันอาจจะเป็นเพราะขนส่งหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทุกตัวมิมย้ำว่ามิมเช็คนะคะ ถ้าส่งออกไปจากมิมจริงๆอะนะพอตอนที่เราเปิดใช้งานก็กดปุ่มนี้ค้าง กดปุ่มกลางอีกครั้งหนึ่งมันก็จะติด เท่านี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วให้ฟังเสียง เสียงไม่ได้แรงนะ ขนาดใช้เข็มแบบเบอร์ใหญ่มากเลยนะ เดี๋ยวจะทดสอบให้ดู ลมพัดผมกระเจิงหมดแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่า พอตอนที่เราใช้เราจะใช้ยังไง อันนี้คือแผ่นมันใหญ่เกินไปว่ะ เดี๋ยวมิมหาหนังเทียมแผ่นเล็กๆก่อน พอเราจะใช้งานเดี๋ยวมิมจะทดสอบให้ดู ใส่เข็มไปแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมกดปุ่มกลาง เสร็จแล้วพอเราจะสักวางมือแบบนี้ แล้วเราก็ไล่แบบนี้อย่างนี้ อันนี้คือเข็มแบนนะ ถ้าเข็มแบนเราก็วางมืออย่างนี้แล้วเราก็ไล่ไปแบบนี้ หลังจากนี้มันก็จะเป็นเรื่องของเทคนิคแล้วว่าปล่อยเข็มยังไง ปรับไฟยังไงอะไรเงี้ย แต่สำหรับเรื่องเครื่องอ่ะ คือมันจะใช้งานได้ง่าย ๆ แบบนี้เลย ใส่เข็มปุ๊บกด1ครั้ง แล้วก็ทำได้เลยทำงานได้เลย แล้วก็ในนี้มันก็จะมีสายชาร์จมาให้ พอตอนที่แบตหมดก็ไปชาร์จ ปกติเหมือนตอนที่เราใช้มือถือเลย ตัวละ 3990 นะ อันนี้คือไม่ใช่แค่ได้เครื่องอย่างเดียว จะได้เป็นมินิคอร์สเล็ก ๆ ที่สอนแบบอุปกรณ์สอนสักเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยไปให้ด้วยนะ ใครสนใจ add มาบ้านเขียว @IAMMIM แล้วแจ้งแอดมินว่าสนใจเครื่องสักไร้สายนะ มีหลายแบบ เดี๋ยวคลิปถัดไปมิมก็จะมาเช็คตัวนี้ก่อนส่งให้นักเรียนอีกคนหนึ่ง